ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของ ต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมา ดูดวงรายวันกัน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในวันนี้ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 20 มกราคม 2567 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 2 ปีมะโรง ปีนี้วันเสาร์นั้นก็เป็นวันธงชัยประจำปี โบราณเขาก็บอกไว้ว่าถ้าหากว่าท่านจะ ทำการเกี่ยวกับ งานมงคล เกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งหรือ งานยกศาลพระภูมิเสาเอกเสาโทนั้น ก็ได้หมดสำหรับในวันนี้ บางท่านก็ถามมาว่าตั้งศาลได้ไหม ก็ตอบได้เลยว่าตั้งได้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ประจำปีคือวัน ธงชัย ก็ถือว่าอยู่ในฤกษ์งามยามดีของปีนี้ สำหรับช่วงนี้เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ซึ่งเรามาดูดวงประจำวันกัน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ในด้านของ การงานก็ถือว่าดี ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้อง ก็ถือว่ามีผลงานที่โดดเด่น เป็นที่รักใคร่ของเจ้านายในวันนี้ เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป โดยเฉพาะเจ้านายของท่าน สำหรับในด้านการเงินวันนี้จะมีญาติพี่น้อง มาหาท่าน บางท่านก็นำเอาข้าวของ มาให้ท่าน แต่บางท่านก็มาขอหยิบขอยืมเงินของท่าน ก็ขอให้ท่าน คิดหรือว่าใช้ดุลพินิจให้ดี ว่าจะให้เขาดีหรือไม่ให้เขาดี สำหรับในด้านความรักในวันนี้คู่รักของท่านนั้น ก็ถือว่า วันนี้นะเราพูดดีก็อาจจะ ไปเป็นร้าย พูดร้ายก็อาจจะ เป็นเรื่องเป็นราว สำหรับวันนี้อารมณ์อาจจะ ไม่ค่อยดี สำหรับทิศทางที่เป็นมงคลนั้น ก็คือทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ จะเป็นการได้โชคได้ลาภกับคุณ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านมี ธุระ หรือว่ามีธุรกิจก็จะมีความก้าวหน้า จะมีกิจการที่ต่อยอดได้ดีไปอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าท่านมีความสำเร็จ อีกอย่างหนึ่ง การเงินนั้นก็อยู่ในช่วงที่ดี มีรายรับ เข้ามาหาคุณตลอดวัน ในวันนี้ แต่ก็ต้องระวังในการใช้จ่าย ให้มันประหยัดเอาไว้บ้าง สำหรับในด้านความรักในช่วงนี้ จะมีญาติมาหาท่าน แล้วก็จะมีของขวากมาให้ท่าน หรือของฝัน มาให้ท่าน จะพบปะสังสรรค์กันในวันนี้ ในช่วงนี้ทิศที่เป็นมงคลสำหรับ ตัวท่านในวันนี้ก็คือทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่เป็นเสน่ห์และ เสริมความร่ำรวยต่อไป ต่อไปเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ในด้านการงาน วันนี้งานที่ท่านทำนั้น ก็เป็นงานที่โดดเด่น ทำแล้วจะทำให้ตัวของท่านนั้น มีชื่อเสียง ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทาย อีกอย่างหนึ่ง เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างในวันนี้ คุณจะมี รายจ่ายมากอยู่ จะจ่ายอะไรก็ขอให้ ตรึกตรองให้ดีเสียก่อน สำหรับในด้านความรักนั้น สำหรับท่านที่มีคู่ อยู่ในวันนี้ต้องคอยระมัดระวังในด้าน การพูดการจา วันนี้อาจจะมีการ ระหองระแหงกันได้ ในช่วงนี้ จะต้องมีอีกฝ่ายหนึ่ง ต้องคอย อ่อนลงไปบ้าง ถึงจะออมชอมกันได้ สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ดี เป็นทิศที่เสริมราบ ต่อท่าน ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในวันนี้ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างในวันนี้ ในด้านการงาน สำหรับในด้านวันพุธกลางวันนั้น ในด้านการงานคุณจะมีความมุ่ง มนะ อันดียิ่ง งานของท่านนั้นจึงจะมีความสำเร็จลงได้ การเงินในวันนี้เงินของท่าน จะดีมีเข้ามาตลอด แต่คุณก็ต้องเหนื่อยหน่อย เพราะมีทั้งงานหนักและก็งานเบา แต่คุณก็ทำมันได้ดี สำหรับความรักนั้นท่านที่มีคู่จะอยู่กัน ได้ดีไม่มีปัญหา ส่วนคนที่ยังเป็นโสดนั้นก็จะอยู่เป็นโสด ไปก่อน ส่วนทิศที่เป็นมงคลนั้น ก็คือทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลที่ดี สำหรับคุณ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนกันบ้าง ในด้านการงานของท่าน ท่านทำงาน รับเหมา ก็จะมีงานมารอท่าน มีทั้งงานเก่าและก็งานใหม่ จะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวร การเงินของท่านนั้นก็จะมีช่องทางการเงินอีกหลายช่องทาง จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในไม่ช้านี้ สำหรับทิศที่เป็นมงคล ของท่านก็คือทิศใต้ จะเป็นทิศที่เสริมมงคล ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดในวันพฤหัสกันบ้าง ในด้านการงานนั้น การงานของท่านอาจจะสะดุด จะมีการสับเปลี่ยนในหน้าที่การงาน หรือบางท่านนั้นก็จะโดนโยกย้าย ออกจากงานเดิม ไปหางานใหม่ สำหรับในด้านความรักนั้นถ้าหากว่าท่าน เป็น โสดอยู่ก็จะมีคู่ชีวิต เข้ามาหาท่าน ท่านอาจจะวุ่นวาย จะไม่มีความสุขอย่างแน่นอน การเงินในช่วงนี้ ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับสำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้น ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ให้โชคให้ลาภ คุณอย่า <coughs> หมายความว่า สิ่งที่ท่านไม่ได้นั้น ก็จะได้ โดยที่ท่านไม่เคยคิดมาก่อน ต่อมานั้นเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ ในวันศุกร์กันบ้างในด้านของการงานในวันนี้ งานของท่านนั้นจะ ไม่ค่อยคล่องตัว จะมีการล่าช้า ยังต้องแก้ไขอีกหลายอย่าง ถึงจะ ไปได้ดี เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างในวันนี้ ในด้านการเงินนั้นวันนี้ให้ท่านระวังให้ดี จะมีมิจฉาชีพ มาหลอกให้ท่านนั้นหลงกล ท่านอาจจะต้องเสียเงินเสียทอง ให้ระวังไว้ จะเป็นการดี สำหรับในด้านความรักนั้นในวันนี้ ตัวท่านต้องใจเย็นๆ ก็จะมีบางท่านที่ ไม่เข้าใจเรา จะมาพูดจาวกวน ไม่จริงไม่จังบางท่านก็มาหลอกเรา สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคล สำหรับท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ใน วันเสาร์ในวันนี้ ในด้านการงานนั้นวันนี้เหมาะกับการเปิดกิจการ หรือว่าการค้าใหม่ๆจะเป็นร้านค้าก็จะขายดิบขายดี หรือท่าน อาจจะเดินทาง ไปติดต่อเกี่ยวกับในด้านการงาน ก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณในวันนี้ ในด้านการเงินนั้นวันนี้ให้ระวังการจับจ่ายใช้สอย จะมีตลอดทั้งวันในวันนี้ การเงินวันนี้จะมี การซื้อของ แจกพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงท่านจะมีรายจ่ายอยู่มากอยู่ สำหรับในด้านความรักในวันนี้ ถ้าหากว่าคนที่มีคู่ ก็ต้องตามใจเขา อย่าไปขัดใจเขา ถ้าเราขัดใจเขาก็จะเป็นเรื่องเป็นราว ในวันนี้ สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดี สำหรับคุณ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านฟังกันแล้ว ก็ให้ใช้ดุลพินิจ คิดพิจารณากันถ้าหากว่ามีความดีบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เรามีคลิปอีกเราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยครับ